ซะแล้วเอ่ยเอ่
เออเออ
ย
ทำตะละลำทำทำ
เจ้าดอกเอ้ยเขาสิจับเด้อเขาจับเด้อ
เจ้าดอก
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้จับฉลาก
ลักเล่ ให้ประธานจับให้ค่ะตอนนี้ประธานนั่งอยู่นู่นเด้อประธานนั่งจับอยู่นู่นเด้อ
ให้ อ่า ตำแหน่งอะไรเนาะ
ประธานจะเป็นใจดีแห้งเนาะสองปีแล้วเนาะ
ผอ อ๋อผอสกรปังกูเนาะขอบคุณท่านผอนะคะ เออผอปังกูเพิ่นเสียงโศกให้ พ่อแต่เปิดประมาณการแจ้งสว่างอยู่ใน
อยู่ในตา โอ้ย
อีนี่นี่นี่ใครเป็นสักขีพยานเด้อมาทางนี้ก่อนสิว่าโอ้ยเจ้าจัดอันดับไปแล้วเจ้าก็จับไปทั้งสละ
ยังไม่หมดอีกเหรอชุดอ่ะ
หมดยัง <laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
โอ้โห
โอ้มีมาเยอะอย่างนี้เชียวเหรอ
โอ้
เฮ็ด
ป้าติโถ
ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
เออเขาไม่ได้เขียนเลยนะ
นี่แหละเขาเรียกว่าคนกำแพงเพชรมันต้องมีเพชรรอบตัว
การแสดงต่อไปนี้เป็นการแสดงของชมรมผู้
ยังมีในถุงอีกเป็นกระตา
น่ารักเนาะ
สูงอายุ
ฮะ
เพนว่าบอกให้ว่ามีอายุ
น้องเล็กเนาะ
เพนว่าบอกให้มีผู้
วัยรุ่น
อ่ะ
ชมรมสูงวัยใจเกินร้อย
เย
โอ้ยสม้พรกาเพิ่นยกมือ นิ้วตั้งต้นแล้วว่า เอาเอาผู้แรกเฮ็ดให้หมู่เบิงว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำความเคารพประธานก่อนเข้าสิสั่ง ย่าย่าอย่าเข้าไปก่อน ให้เป็นตัวอย่างให้เป็นตัวอย่าง น้องเขาจะ
เงินเรียกพี่ได้ไหม
อีหลาอีหลา
อีหลาอีหลา จังใดเป็นอีหลาอยู่ศรีสะเกษเฮา อ่าเอาผู้แรกสิสั่งว่าทั้งหมดตรงมาสั่นเด้อ
แถวตรงมาติดเดียว
ทั้งหมดตรงมาสิจ้ะ เออเออตัวอย่างตัวอย่างอ่าเอา จะคุณพูดพูด ว่าวกับผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นประธาน
อ่าตอนนี้จะเป็นการแสดงนะคะ
เอาตัวตัวยุดก็ไม่นี่ว่าต้องออกมาเอาว่าวเลย บอ เอา มีปลุกระดมนะเว้ย เขาเขา
โอ้บ
บอกย่าย่าย่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮาเฮาสิว่า บอกงูสวัสดีประธาน
ตัวอยู่
ไอ้อย่างเก่าผู้สูงวัยหัวใจเกินร้อยตรง
สร้างเห็นอย่าง
เอาสวัสดีก็ผู้เดียวสวัสดีผู้เดียว
ที่ก้อนเอาอย่าง
เออบ่ต้องผู้อื่นบ่ต้องให้เล่าผู้เดียวนะเออตัวอย่างตัวอย่างเล่าเป็นหัวหน้าแล้วก็ต้องให้เล่าไหวผู้เดียวพร้อมแล้วกับการแสดงงิ้วตรงตอนเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ไวยใสอา
เราเอง คิดคิดคอนเซ็ปต์ของเราเองว่า
อุ้ย น่ารักจัง มีไฟ เข้าทางอ่ะ
สาวสาย สาว
สาวสวยใส
สวย
เอาใหม่ก็ได้ สูงวัยใจเกินร้อย สาว สวย
อย่างนี้ไม่เข้าทาง
ใส เซ็กซี่ สุขภาพดี
เย้
ย่อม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  เขาเตรียมสโลแกนไว้เด้อเขาอายเว้ยเด้อเขา งิ้วต้องตอนแบบนี้เอาแจ้งแจ้งแล้วว่ะเอาเอาเสื้อหัวหน้าเสื้อผู้นำเสื้อผู้นำงิ้วต้องตอนแต่ว่าเขาสิหันหน้าไปทางหุ่นหันหน้าไปทางผู้ชมหลายๆนะ
อ้าว เราผู้ประธานมาจากไหน
เอาขยายแถวออกมามันจะค่อยงาม
ประธานมาจากไหนล่ะคะทำไมมาจาก
ขยายย่ายขยายแถวออกมามาหาเฮานี่ขยายมาหาเฮานี่
โอ้ยอายเอ้
โอ้ มาปุ๊บ
ย
จัดแถวก่อนที่ละยาย
ขึ้นเลย
สาวหมอลำคือน้องมีไม้กองแต่คุณพี่
ว่าดิจ้ะ
ยายยายยายไปพุ่นมันจะค่อยงาม
อิ๊ ว ยังไม่ได้จัดแถวเอาเลย
อายเอ้ย
โอ้
จะฟ้าว่าเดินไปนอพี่สิได้พ่อดอก สวนน้องมาติดที่สวนน้องสวนน้องสวนน้องและแม่แม่แม่กันนะ
สุดยอดเลย โอ้ ยังอยู่ แถมแถม จัดไปจัดไปจัดไป แล้วบอกเข้าหันหลังแล้วแอบแฝงไว้ <laughs> เออจัดไปโลดจัดไปโลดยายเออ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าสู้เมาเนี่ยบ่ได้ฟ้อนธรรมดาเด้
เชิญเชิญมาเด้อ อายน้องสิพาลาไปเที่ยวเมืองศรี
ฟ้อนก็มีจังหวะเด้เพิ่น เต้นก็เป็นไล่แดนไล่เด่นพุ่นเนี่ย
ศรีสะเกษเขตดงลำดวนเกตเขตดงลำดวน
ดีนะ เออ บ่เป็นอัลไซเมอร์เด้เต้นดูๆอ่า
น้ำอยากสิสวนเจ้ามาเบิ่งกิลี
หมุนหน้าหมุนหลัง
เกษตรกรรมข้าวหอมมะลิคนดีหอมกระเทียมมากมีคู่เมืองศรีนาตา
พุ่นน่ะ อ่าทาล่ำต้องจำแม่นนะ
อยากชู
นี่บ่ล่ะ
วัดหลังขวดแดงไกลเจดีย์ใหญ่งาม
<laughs> มาเบิ่งยายฟ้อนยาฟ้อนแม่ยายฟ้อน
เที่ยวชมความงามชายแดนไทยกัมพูชา
เออ
มีทั้งวัดไร่พัฒนาขอเชิญมาเที่ยวกัน ห้วยจันเป็นน้ ตกธรรมชาติที่ไหลลงมาภูเขา
คนเชิญชวนมาเที่ยวอำเภอเพิ่นเลยนี่เนาะ
มาชมความงามบนหน้าผาสูงชั
โอ้
น มาชมความงาม
มีน้ำตกด้วยบอก
ตกห้วยจันทร์น้ำตกสำโรงเกียรติมีสามสี่น้ำตก
โอ้
โอ้
ศรีสะเกษ
ไม่มีเวลาแล้ว
เมืองงาม
นะไม่มีเวลา
คนคนที่มันไกล
คะ
มันไกลมันตั้ง
ไก่ใช่
แปดแปดร้อยโลอ่ะ มาเที่ยงคืนมาถึงนี่
อ๋อ แล้วกลับค้างคืนนี้พรุ่งนี้ก็กลับ
เอ่อค้างคืนที่วัด
ค้างคืนที่วัดด้วย
พระอาจารย์น่ะ
อ่า
แล้วก็พรุ่งนี้เช้า
จ้ะ
ตักบาตร
ก็กลับ
กลับเรากลับ
จ้ะ ก็คงไม่สายหรอกมั้งประมาณทุกครั้งประมาณกี่โมงที่มา
อะไรนะ
ที่มาเที่ยวที่แล้วกี่โมงถึงได้กลับ
อ๋อเที่ยวที่แล้วจำไม่ได้ จำไม่ได้เมื่อเมื่อเที่ยวที่แล้วมันนานแล้วอะ
จ้ะ อ๋อมันนานแล้ว <laughs>
ครับ ปีที่แล้วก็ประมาณสามโมงสองโมงสามโมงนั่นแหละเพราะว่าต้องใส่บาตรก่อน
ใส่บาตรกินข้าวเช้าประมาณสิบโมงอะเนาะเดินทางจริงๆอะนะ
ใช่ ครับใช่ใช่ ก็ประมาณนั้นแหละ
อ่าไม่ถึง
สามโมงสี่โมง
อ่าสี่โมง ประมาณประมาณสี่
ฮะ นี่บ่
พรุ่งนี้เช้าก็ตักบาตรไงใส่บาตรเสร็จกินข้าวเช้าก็ โย่นโย่นว่าผู้ใดสิรับใหม่ต่อ
แค่นั้นก็แล้ว
ใช่
ขอไล่ยิ้มแหน่
ดูว่าใครจะรับปีต่อไปน่าจะเป็นอุบล
นับจังหวะอยู่บ่เดี๋ยวนี้
น่าจะเป็นจังหวัดอุบล อุบลจ้ะ
อย่าจะอย่าว่าสวนมันสิลง เออ
มีลานไหมเนี่ยทำวิดีโอมีลานไหมเนี่ย
ไหนฮะ
ก่อนงามปานนี่เนาะลูกหลานสิออนซ่อนเนาะ
อ๋อเกษียณแล้วค่ะ เป็นครูเกษียณแล้ว
อ๋อเหรอ
นั่งนั่งอยู่บ้าน <laughs> ว่างงานว่างงานก็เลยมาทำไม่มีหลาน มีลูกไม่มีหลาน แต่งงานแล้วไม่มีลูก ก็เลยเหงาก็ไปเข้าโรงเรียนผู้สูงอายุได้สามสี่ปี
ดีแล้ว
อ่า
แฟนได้เป็นครูด้วยกันไหม
ใช่
เป็นครูด้วยกัน
เกษียณแล้วหกสิบนี่หกสิบเจ็ด
สามเจ็ด
จ้ะ
ดูยังสาวอยู่
อ๋อขอบคุณค่ะย่างหกสิบเจ็ด หกสิบหก
แล้วแล้วแฟนพี่ผู้ชายอ่ะ
เจ็ดสิบ หกสิบเก้าเต็มแต่ว่าเป็นนักปั่น เมื่อกี้เนี่ยที่ไปทักนะเขาเป็นนักปั่นพอเริ่มปั่นแล้วมันอ้วน อ้วนแล้วเนี่ยเนื้อแข็งเพราะว่าเราออกกำลังกาย
ปั่นปั่นด้วย
ปั่นด้วยค่ะปั่นในเมือง ไปทุกที่ไปได้
มีเพียงบ่ใหญ่
นี่ค่ะอ้าวขอบคุณ
หมดเวลาปรบมือดังๆให้กับทีม
อ่าคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ผ่านไปแล้วค่ะบ้านโนนแก่โรงเรียน
นำเสนอความ
ชมรมผู้สูงอายุนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
งดงามหลายๆ อะไรนะสถานที่ท่องเที่ยวของศรีสะเกษนำเสนอ
กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ